สวัสดีค่ะอยู่กับสมรชาแนลนะคะวันนี้เราก็มาเย็บฉัตรกันนะคะ
อุ้ยกลัวเพราะว่า พี่วัดแทนบอกว่า มีผ้าประดับนี้เรายังไม่ประดับเราก็เลยกะไม่ค่อยถูกว่าเขาบอกว่าให้ซื้อเพิ่มไหม
เย็บฉัตรช่วยกันนะคะ อยู่หลายคนค่ะ สมรชาแนลค่ะ บ้านสรศรีกับบ้านห้วยน้ำเที่ยงนะคะ มาช่วยกัน
ไม่เสร็จไหมสมอนอันนี้
เสร็จได้มันสิเบิดแล้ว
บ้านที่บ้านไม่มีนะมีเท่านี้แหละ
อะไรเหรอคะ
มีเท่านี้ แต่ว่าสีทองนู่นพอไหมพออยู่มั้ย
ถึงไหมแค่นั้นแหละ อย่าบอกว่าค่อยเย็บจนเสร็จแล้วไม่ถึงนะ อย่าบอกว่าค่อยเย็บจนเสร็จแล้วบอกว่าไม่ถึงค่อยจะขาดช่อเด้
เกะกะไหมเขาเย็บเยอะ เกะกะไหมไม่เกะหรอก เพราะว่านี่ก็อยากได้เย็บขาดด้วยไง โอ๊ตเอาตรงนี้ดีกว่ามั้ง
โอ้ตั้งเหมือนยายนั่นน่ะส่องมาสวยนั่นน่ะ ถอยหลังไปอีก มันจะบังกล้องไหม
ไม่บังนะ
โอเค
ไม่บัง
อันฉัดกลางมันยอดมันไม่ได้
โอเคนะคะมาร่วมด้วยช่วยกันนะคะ วันนี้นะคะป้าไทยบ้านแล้วก็คุณพี่นะคะเรียกคุณพี่ด้วยเนาะ
ที่ป้าที่บ้านเล็กกว่ายายสมอนเลยเรียกป้ายายสมอนเรียกพี่สมอน
นะคะ ให้เรียกพี่ไหมล่ะไม่กล้าเรียก
เรียกพี่ได้ไหม
ยังไม่ขออนุญาต
เรียกพี่ได้
ป้าที่บ้านไม่ได้แก่นะสาวเลย
เวลาเขาไปกรุงเทพเขาเป็นสาวเด้อจะบอกให้
เป็นสาวเหรอ
สาวพันปีเป็นเด้อ
สาวเรือน้อย
เอาผ้าเอาเสื้อยายปกไว้หน่อย หากางเกงนะ
เย็บฉัตรนะคะ เย็บฉัตรค่ะ
ปกหากางเกงไว้หน่อย
วันที่10เราจะได้ฉลองกันแล้วนะคะ
กางเกงในไม่ใส่ อายเขาน่ะ ดู
น้อยๆแน่ๆกูเบิ่งหนังเกาหลีเนาะ
หวานมาตะเกียว โดน
เย็บฉัตรนะคะ ฉลองปู่ปาริจิต โอ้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 น้ำหนักไม่ได้ ต้องจับไว้นะคะ มีกรรไกรไหมคะ โอ้ยห่อนเรียบแบบพี่นี่พี่น้อง ร้อนร้อนร้อนเป็นไฟ ร้อนร้อนเป็นไฟ โอ้ยตายแล้ว
เสือเดินหาอะไร
อยากเป็นยัง ชาเขียวกับอันขึ้นก่อนอ่ะซ่าหรือยังไงนะ น้ำในขวดย้ายเนี่ยนั่นน่ะในขวด เออนั่นแหละ
อืม
เอาตั้งนะเอาไปเก็บไว้
เพราะว่าฝนจะตก
ในกระเป๋า กระเป๋าเราอยู่ไหน
ตัวนี้มากวาดไว้ให้ยังได้ก็บอกตัวนี้ ได้ก็มานี้
โน่นไง มันต่อแป๊บเดียวเพราะว่ามันไม่มาทางนี้ เพราะมันทำขาดกันมัน
เออมีแต่มันได้มันอยู่เรือนไป
ยึดขัดขัด
ไปทำอะไรมาคะ ไปทำอีหยังมา
โอ้ยก่อนจะชีวิตเวีย
เห็นแต่พักกันนางอยู่บ้านคุณนะ
โอ้ไปอัน หาข่าวเที่ยงไปให้สร้าง ขึ้นเขาบ้านตะอ้วน
แล้วก็รีดตรงไปนะมันได้หรือยัง ที่ซีรีส์อยู่
เอาออกตุ้ม
โอ้ยเด้นางสมัครคักแต่ว่า
มันไม่ได้
ได้8แล้วเหรอ ทำไมได้เร็วจังอ่ะ
สาวแล้ววันนี้
เย็บแบบนี้เร็วกว่า เมื่อกี้ค่อยด้นเอามันไม่เร็ว มันไม่สวยด้วยนี่ทำแบบนี้สวยกว่า ตอนแรกค่อยด้นเอานี่มันบ่งาม ค่อยด้นเอามันไม่งาม พอพันแบบนี้สวยกว่า เนี่ยภาษา พันเอานี่มันสวยกว่า เมื่อกี้ค่อยด้นมันบ่งาม เนี่ยเฮ็ดจังซี่มันงามนี่เห็นบ่มันเรียบสวยอีก ลองดูสองอย่างเลยไง ถึงรู้ว่า เออ พันเอาสวยกว่า ด้นบ่งาม มันเร็วด้วยไอ้พันนี่เร็ว ด้นเสียเวลา ไปก็โง่อยู่บักโดนนึงเนี่ย
สาเย็บมาดูเลยนะว่าหนูจับผ้าถูกหรือเปล่า
ฮะ
ว่าหนูคล้องผ้าถูกหรือเปล่า
ถูก เวลาตั้งมันก็สิห้อยลงข้างล่าง
แม่ผ้าก็มาดู มันบ่ถึงกัน แต่ว่าบ่ถึง
อันนี้ขัดนี้มันเยอะสีขาวมัน
สองอย่างไม่ได้
หาดูแล้วมีเหรอ
แต่ถ้ามีก็ยาวๆ
คุณสมรพักที่ไหนคะ
นอนในรถ
ยังไปเอา
มันยาวไม่ได้ ต้องให้พอดีเพราะมันมีอยู่
มันเป็นของมัน ก็เลย
หาดูไม่มีแล้ว
คนบ่มีบ้านนอน นอนในรถไปเลย
แต่มันยาว
คืนนอนก็ไม่ยากหรอก
มันก็ของมันเนาะ
พี่นวัดแกได้เงินเยอะเดือนยูทูบทุกเดือนไหม ฮะ บ่ได้หรอ คลิปเราบ่มีคนเบิ่งมันบอก เราก็พอๆ ข่อยละมั้ง ข่อยถ่ายอยู่แต่ว่าบ่มีคนเบิ่ง ช่องข่อยมันปิดบอดแล้ว บอดสนิทแล้ว ไลฟ์ข่อยก็บ่เคยไลฟ์ ไลฟ์ข่อยก็บ่ไลฟ์ ไลฟ์คนเบิ่งสามคนสี่คนก็ไปไลฟ์อีก เฮ็ดหยัง เว้าเมื่อย ไลฟ์ก็เบิ่งสี่ห้าคน ไลฟ์เอาหยัง เจ้าเบิ่งสามคน ค่ะ มาก็ไม่ได้หวังยอด ไม่ได้หวังอะไรนะ ภาษาเราเคยมาแล้วเราก็อยากมา ยอดเยอะบ่ว่างไม่อย่างเดียว
เดินไปก่อนเลยเดินไปก่อน
แบบนี้เร็วมากเลย แม่คอย เกี่ยวเอาข้าวเดียวหนึ่ง ตอนแรกไม่รู้เรื่องต้นเราเสียเวลา ต้นเราเสียเวลานี่ตอนแรกไปเฮ็ดจังซี่แหละมันโดดมันเสียเวลา
ตัวโน้ตยังหาสองอันไม่ได้
ไปเกี่ยวเอาแบบนี้แบบนี้แบบนี้
พูดอะไร น้ำคนรู้ น้ำดินอะไรเนี่ยน้ำแก่
เวลามันแก่มันก็ตัดออกแล้ว แต่มันบ่ปลิวตกก็พอแล้ว เขาว่าบ่ให้เกี่ยวเพิ่นว่าเขาโดนเอา แต่ปลาเป็นสั่นแล้วก็สร้างแล้วเขาเฮ็ดต้นแถวจังว่าเขาเกี่ยวแล้ว แล้วก็ดอก พันหัวเลย โอ้10 นาทีสวัสดีจ้ะ